มูล ว่าเขาลงกันสองคนสองเบอร์ผู้สมัครของเราเป็นยังไงของเขาเป็นยังไง พี่น้องที่เคารพครับต้องพูดกับท่านตรงๆว่า พรรคเพื่อไทยกำลังจะได้เพชรเม็ดงามอีกเม็ดหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎร ผมเลยอยากมาขอท่านจริงๆขอให้ผมเอาไปแต่งอีกหน่อยอร่อยเหลือเกินในสภาเชื่อผมได้ จริงๆครับวันที่10 สิงหาคม เข้าคูหากาเบอร์ กาเบอร์ อีหลีวะ อีหลีวะ เอาให้แน่นะ เพราะผมจำได้2 อาทิตย์ที่แล้วพรรคอื่นมาเขากล้องทีวีกวาดไปบางคนไปนั่งอยู่หน้าเวทีพรรคนั้นเหมือนกัน ไม่ว่ากันพี่น้อง ประชาชนมีสิทธิพิจารณา แต่คราวนี้ ให้ตัดสินใจซะตั้งแต่ตอนนี้เลย ว่าต้องเบอร์หนึ่งภูริดาเพราะท่านเคยเมตตาอมรเทพสมหมายมาแล้ว ผมไม่ได้กำลังบอกว่า การเมืองเนี่ยถ้าเลือกพ่อแล้วต้องเลือกลูกเลือกลูกแล้วต้องเลือกหลานเลือกหลานแล้วต้องเลือกเหลนหลนไอ้อย่างนั้นหรือยังไงครอบครัวอื่นไม่มีสิทธิ์ลงสู้ลงแข่งหรือยังไงไม่ใช่ครับ แต่ที่นี่คราวนี้มันพิเศษ เลือกสสทีหนึ่งสมัยเขาว่าอยู่4 ปี ท่านเลือกพี่อมรเทพท่านก็ตั้งใจให้อยู่4 ปี แต่อนิจจาแล้วครับ วัฏสงสารวงจรชีวิต พี่ชายผมเขาเดินมาได้เท่านี้ คะแนนที่ท่านให้ความไว้วางใจที่ท่านทรง เขาพามาได้ครึ่งทางของอายุสภานี้ ดังนั้นเหลืออีก2 ปี พี่น้องครับถ้าส่งกันมาแล้ว พี่อมรเทพหมดลมตอนครึ่งทางก็สร้างสายเลือดคนใหม่เข้าไปทำหน้าที่ แล้วเลือกตั้งคราวนี้ถ้าเป็นไฮโลนี่เปิดถ้วยแทงนะครับ คราวที่แล้วตอนผมมาเนี่ยท่านยังไม่รู้เลยนะว่าใครจะเป็นรัฐบาลนะ ตอนนั้นเรายังไม่รู้แต่ตอนนี้รู้ชัด ว่าท่านเลือกกุ้งเบอร์หนึ่งเป็นรัฐบาลแน่นอน1,000,000%และท่านเลือกอีกคนก็ฝ่ายค้านชัวร์ชัวร์นะครับ ชัวร์ชัวร์ ถามว่าทำไมชัวร์ก็เพิ่งไป สื่อมวลชนเขาเรียกพรรคการเมืองหนึ่งมาอยู่ไม่รู้พรรคการเมืองไหนนะครับเขาเรียกพรรคภูมิใจขวางผมไม่ได้เรียกเองสื่อมวลชนเขาเรียก ก็เลยเข้าไปอ่านใต้ๆว่าทำไมเขาเรียกภูมิใจขวางวะ ก็เห็นสื่อมวลชนเขาว่าก็ขวางแหละ อะไรขวางได้ขวางหมด แก้รัฐธรรมนูญไอ้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยแหละครับ เขาบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มีปัญหา ทำให้การพัฒนาประเทศมันติดติดขัดขัดเครื่องยนต์เดินไม่สะดวกทุกคนเห็นว่าต้องแก้ การจะแก้รัฐธรรมนูญให้ได้ง่ายได้จริงเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากแก้กฎหมายประชามติก่อนอย่าให้มันไปโหวตสองชั้นซ้ำซ้อน ท่านดูครับเรื่องนี้ พรรคการเมืองทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านยกมือไปทางเดียวกันหมดว่าต้องแก้ต้องแก้ต้องแก้ ปรากฏว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งสื่อมวลชนเรียกพรรคภูมิใจไทยยกสวนครับ แล้วรัฐบาลจะทำนโยบายอะไร ขัดนิดติดหน่อยจะเดินให้คล่องตัวก็ไม่ได้ มีเรื่องเดียวนะครับที่เขาเดินของเขาคล่อง มีเรื่องเดียวจริงๆคือเรื่องหัวสวนั่นแหละ กกตเขาทำ DSI เขาสืบอยู่ ถ้ามีพรรคการเมืองเกี่ยวข้องเลยก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับ พรรคการเมืองค่อยลงเลือกสสไม่ใช่มีหน้าที่ไปหัวสว หัวกันได้ยังไงสวมี200คนหัวกันได้เกือบ150คนนะครับ เหลือเชื่อแต่มันเกิดขึ้นแล้วเขาก็กำลังสอบอยู่ ก็รัฐบาลเห็นว่าไอ้ขวางก็ขวางตลอดพฤติการก็ไม่น่าไว้วางใจ ไม่รู้จะถูกเรียกถูกสอยไปอีกเมื่อไหร่ ก็เปลี่ยนคณะรัฐมนตรี เอากระทรวงมหาดไทยมาดูแลแทนไม่กี่วันรัฐมนตรีมหาดไทยคนใหม่ภูมิธรรมเรียกผู้ว่าเรียกผู้การจังหวัดประชุมปราบยาเสพติดเด็ดขาดภายใน3 เดือนเห็นผลแน่นอน อย่างที่ผมบอกครับที่เปิดถ้วยแทนนะ เลือกมันต้องเลือกรัฐบาลเลือกคนไปประสานผลงานประสานนโยบายในทันทีอย่าลืมนะครับ10 สิงหาคมเนี่ยน้ำเต้าปูปลาไม่เกี่ยวกุ้งอย่างเดียวกุ้งล้วนๆ รัฐบาลนี้ แม้ว่าจะถูกขัดถูกขวางหลายช่องหลายทาง แต่ก็พยายามเดินหน้า ผลักดันนโยบาย เมื่อสักครู่รัฐมนตรีสาธารณสุขสมศักดิ์เทพสุทินมาแล้ว30 บาทรักษาทุกที่บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องไปโรงพยาบาลเจ็บป่วยเล็กน้อยไปรับยาที่ร้านขายยาก็ได้นี่ก็ทำกันมายังจำกองทุนหมู่บ้านละล้านได้ไหมครับ ได้กู้กันบ้างไหมครับ ได้ใช้คืนบ้างไหม ผมว่าพอถามเรื่องใช้หนี้นี่ท่าทางจะไม่ค่อยดีนะครับ อ้าวผมข้ามตรงนี้ไปก่อน พี่น้อง โครงการ SML หมู่บ้านขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก รัฐบาลส่งเงินมาให้สดๆแล้วให้พี่น้องประชุมกันเองในแต่ละหมู่บ้าน ว่าเงินที่รัฐบาลให้มาจะเอาไปจัดการอะไรนายกมีกดปุ่มนะครับเงินมาเดี๋ยวพี่น้องก็ได้ใช้ โอท็อปนายกทักษิณกำลังยกระดับพัฒนาเป็นไทยเวิร์กศึกษาพัฒนาต่อยอดแล้วให้ประโยชน์เกิดขึ้นกับประชาชนใครเป็นหนี้มั่งยกมือ ไม่น่าเชื่อ หนี้เป็นโรคติดต่อเลยครับ พี่น้องครับคนเป็นหนี้รัฐบาล กำลังดำเนินการนะครับจะซื้อหนี้รายย่อยจากภาคครัวเรือนจากภาคประชาชนไปบริหารทำให้พี่น้องเป็นอิสระอีกครั้งหมดหนี้หมดสิน กลับมายืนลืมตาอ้าปากสามารถที่จะสร้างสินเชื่อลงทุน พัฒนาชีวิตตัวเองต่อไปได้ นี่